อ้าวเฮ้ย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 ช่วยเฮ้ยรักษาทำอะไรพี่ปาล์มรักษา ทำอะไรพี่ปาล์มเฮ้ย โอ้ เย้ supansa นี่พี่ปาล์มเขา ขึ้นขี่เนี่ยไปแกล้งเขายังไงเนี่ย โอ้ โอ้ supansa แกล้งพี่ปาล์มครับ โอ้อย่าลูกทำอย่างนี้สิพี่ปาล์มเขากวาดเฉยๆ เขาทำความสะอาดให้หนูน่ะโอ้ ไปแกล้งเขาทำไมน่ะนะ อะ ดูพี่ปาล์มเหนื่อยเลยเมื่อกี้เห็นไหม <laughs> ดูทำ หนูอ้อนหนูอ้อนหนูอยากเดินนะคะ อยากเดินเหรอ สงสัยอยากเที่ยวมั้งปาล์ม
อยากเที่ยว
อยากเที่ยวอยากเที่ยว โอ้ยแกล้งพี่ปาล์มใหญ่เลยครับเมื่อกี้ โอ้แกล้งพี่ปาล์ม ดูทำอ้อนแกล้งแล้วเขาก็ อ้อนเขาใหญ่เขาเล่นด้วยอีกดู พอแกล้งเขา เวลาเขาจะตกแล้วก็เล่นหยอกเขาอีก
นอนลงก่อนนอนลง นอนลง นอนลงนอนลงนอนลง นอนลงนอนลงนอนลง นอนลงนอนลง
ทำยังไง
นอนลง นอนลง
ตัวตึงครับตัวตึง
นอนลง
ตัวตึงตัวตึง
นอนลง
ให้พี่ปาล์มขึ้นขี่แล้วให้ปาล์มขึ้นขี่แล้ว ให้พี่ปาล์มขึ้นขี่แล้วให้ขึ้นขี่ดีแล้ว ให้พี่ปาล์มขึ้นขี่แล้ว แกล้งพี่ปาล์มใหญ่เลยครับ ดูทำหน้าครับ
อะไร โอ้ เอา
กอดเขาทำเขาเบาๆหน่อย <laughs> โอ้ จะนั่งทับพี่ปาล์มด้วย supansa นี่ตัวตึงตัวตึงแม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้ว มาพี่ปาล์ม มาเร็วมาเร็ว เรียกเรียกเรียก มาพี่ปาล์มมาหยอกกันก่อนแล้วอยู่กำลังสนุกอยู่เลย หนูก็หยอกพี่เขาเบาๆว่ะเนาะ อยากเบาๆอยากเบาๆ
ดูนี่มือด้วย
<laughs> เดี๋ยวพ่อจะไป ธุระก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ พอไปธุระก่อนแป๊บหนึ่ง
พอไปธุระแล้ว
เล่นกันแค่นี้เลยเนาะ เดี๋ยวพ่อไปธุระก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะไปธุระก่อน
นู่น เฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วครับ supansa
โอ้จ้า
พ่อจะไปทำธุระแล้วโอ้ดู อยู่ไม่ได้แล้ว
พ่อจะไปธุระก่อนแป๊บหนึ่งนี่
ดูครับ
ซื้อของก่อน
นี่พ่อไม้ก็จะไปทำธุระด้านนอกนะครับแป๊บหนึ่ง เป็นไง
ซื้อของก่อนนะ
พ่อไปซื้อของก่อนนะ โอเคไหม โอ้ดูเอาแล้วโมโหแล้วไปแล้ว เอาโอ้ยไม่กล้าเหยียบขยะตัวอีกอุ้ย เอา เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
โอ้
อะไรเนี่ยอะไร
จะไปด้วยโอ้ดูก่อนกอด
เฮ้ย
โอ้หัว ไอ้
สาทำอะไร
สา
เฮ้ย อะไรนี่โอ้
โอ้ดู โอ้มอไซค์ล้มแล้ว
โอ้อยากไปด้วยบ่
โอ้
เขาเป็นไรเขาเป็นไรเขาเป็นไร
ดู โอ้อยากไปด้วย
ไปด้วยโอ้ เดี๋ยวยกรถขึ้นก่อน
เอาไม่มาดูครับ กอดพ่อไม้เลยครับ โอ้ดูเดี๋ยวรถมันล้มอยู่ ดูครับ เอายกรถเลยยกรถ ยกรถช่วยพ่อก่อนเร็ว
ยกขึ้นก่อนแล้ว
ดู
เดี๋ยวยกขึ้นก่อน
โอ้ห่วงไม่ให้เข้าใกล้รถเลยครับ โอ้กอดไว้
โอ้
ดูขาก็เกี่ยวไว้ ดูโอ้อะไรแบบนี้โอ้ยเหยียบรองเท้าพ่อไว้อีก ดูครับเหยียบรองเท้าคุณพ่อไว้
เดี๋ยวโอ้อยากไปด้วยบ่อยาก
โอ้ ดูครับ
เดี๋ยวขึ้น
ยกรถ ดู โอ้ไม่ให้ก็โอ้โมโหแล้วโมโห เอ้ย เอ้ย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  เอ้ย ดู ห่วงแรงครับ อ้าวอ้าว โอ้ย
ดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่องนะ
ดับเครื่องรถก่อน
ดับเครื่องแล้ว โอ้อยากไปด้วยก็ไม่บอกโอ้ จะไปถึงไหนไหมนี่
เออดูเอ้ยเอ้ย
ถึงไหนไหมนี่
เอ้ย เอา เออ เบรกลากล้ออย่างไว โอ้ โอ้ ดูครับดู ดู ดึงลงจากรถเลย ไม่เอาพ่อไม่เอาไม่ให้ไป ไม่ให้ไป ดูหัว โอ้โดนรถโดนรถแล้วโดนรถ โอ้ดูอ้อนอ้อน ไม่เอาไม่เอาไม่เอาสาไม่เอาปะ ดูจะทำอะไร ดูโอ้ไปอยู่
ห่วงแรงเหรอ
ห่วงเลงไม่เอาสาไม่เอา ดูสิไปถูรถทำไม ดูครับห่วงคุณพ่อเลงนะครับนี่ โอ้ดูไปแล้วเอา ดูพ่อจะซุ่มไปนะ กอด อย่าไม่ให้เข้าใกล้เลยนะครับ ไปนั่งทับมอเตอร์ไซค์ทำไม วิ่งลัดหน้าลัดหลังไว้เลย สา แน่ โอ้ ไม่เอาไม่เอาแน่แน่แน่ โอ้ยจับเลย ดู วิ่งตามมอเตอร์ไซค์พ่อ ดู วิ่งดักวิ่งดัก ได้แล้วสิภาษารถหุ่น โอ้ดูโมโหแล้วโมโห ดู ดูก่อน หนูเหนื่อยนะพ่อ ดูโอ้โห ดูครับ กอดคอเข้าบ้านเลย มานี่เข้าบ้านไม่เอาไม่ให้ไปแล้ว ดูครับ ดูนะครับโอ้ ดูครับสาวน้อยอ้อนคุณพ่อ โอ้ โอ้โกรธแล้วโกรธ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตรงมันตรงมัน โกรธโกรธ อย่ามานะอย่ามาใกล้พ่อนะ ดูครูพี่จีนะครับกลัวพ่อไปกับพี่จี
จ๋า
กลัวพี่จีเอาพ่อไป
วิ่งตามไปกินแล้ว
โอ้ หมวงพ่อเลงครับ
ไปด้วยบอไปด้วยบอไปด้วยบอ
เออ
อยากไปด้วยบอ ไปด้วยบอ
เออจ้า เออเออเออ
ทำรถแม่
เออ
ไปด้วยบอไปด้วยเอาพูดดีๆพูดดีๆไปด้วยเอาพูดดีๆ
โอ้
พูดดีๆเดี๋ยวให้ไป
พูดดีก่อนพูดดีก่อน
ไปด้วยใช่ไหม
ไปไหม
ไปไหม อยากไปไหม
ไปไหม โอ้ดู
ก่อนไปไหมคะ
งอนนะครับนี่งอนงอน
ไปไหม
เออเอ้ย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  งอนงอนงอน เออ ดูครับงอน ดู <laughs> ดูดู คุณพ่อเดินหนีไม่ได้เลยเออดูดู โอ้โอ้ไปแล้ว โอ้หิวเพิ่มพลังก่อนเหนื่อย
ช้างอะไรแบบนี้
โอ้โมโห โอ้
ระบายกับต้นกล้วย
ดู ดูระบายกับใครไม่ได้ แน่แน่แน่ ดูครับ ดูครับ โมโหให้คุณพ่อนะครับ
พอแล้วมั้งไปไปไปไหมไปไป
เออเออเออ
ไปกันก็ไปสิไป
เออพอแล้วพอแล้วไม่เอาไม่เอาเออสา เออแน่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  เออเออ โอ้
ใช้เปลี่ยนรถเลยไปนานเลย
โมโหนะเออไม่เอาไม่เอาสา
คันนี้แหละจะพาพ่อหนูไปอ่ะ
เออ
ไม่ชอบเลยอ่ะ
ดูครับดูครับจ้องตลอดนะครับรถคันนี้
หนูไม่ชอบรถคันนี้เลยไม่ชอบพ่อคันนี้เลยเนาะ
อ่า
คลิปคันนี้เลยเนาะ เออ ไม่ชอบก็ไปคลิปคันนี้แหละ
เออ
ฝากอะไรครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ในช่อง Family สีทับ
เออ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับ
กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ ต้องขอตัวกล่าวเข้ามาขอบคุณครับสวัสดีครับ
บาย
อ่า